คือเรื่องภาษีแชทไม่ต้องกลัวนะที่แบบเดี๋ยวนี้ใน Facebook มันมีเชฟกระทะฮ้างหรือใครก็แล้วแต่ที่มาโวยวายว่าเจอภาษีอะแต่กูเห็นคนแม่งอวดรายได้ใน YouTube ทีไรแม่งไม่เคยได้ดีสักคนไอ้เหี้ยเสี่ยโป้ก็คนหนึ่งเสี่ยโป้เสียกำมารอเงินทับพ่อมึงตายโดนสรรพากรเล่นเลยนี่เอาเงินไปทับพ่อชาวบ้านเชฟกระทะฮ้างก็อีกคนหนึ่งผมได้รายได้1.7 ล้านตั้งแต่ที่ทำช่องมาโดนสรรพากรอีกกูเลยอยู่เงียบๆแล้วทุกวันเนี้ย donate ให้เสียภาษีไหมเสียครับเป็นภาษีที่ไม่สามารถลดหย่อนได้ด้วยคือถ้าเกิดเป็นตังที่ได้จาก YouTube คือผมมันยังเป็นตังจากการทำงานไงแต่ตังจาก donate คือเขาให้โดยเสน่หาซึ่งมันไม่มีต้นทุนอะไรเพราะฉะนั้นไม่สามารถลดหย่อนภาษีได้ก็โดนไปเลยโล่งตัวไอ้สัตว์เงินอะไรที่แม่งดูเหมือนจะเป็นรายได้มันต้องยื่นหมดนั่นแหละแชทเราต้องทำเรื่องยื่นเองหมดเลยเหรอครับใช่แต่รัฐเขามีข้อมูลอยู่แล้วนะก็มีข้อมูลรายได้ที่เราได้ทั้งหมดอยู่แล้วแล้วเขาจะไม่บอกเราว่าเท่าไหร่สมมุติเราจ่ายผิดไปเขาก็จะบอกว่ายังขาดนะยื่นผิดนะแล้วไม่บอกตัวเลขจริงๆมาให้กูวะแต่ถ้าเกิดเราจ่ายเกินเขาก็จะสาวต่อว่ารายได้อันเนี้ยมาจากไหนมึงก็ลองทายมาดูสิว่าภาษีปีนี้มึงเท่าไหร่